สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ลำปางนะคะ วันนี้มีลูกค้าฟอร์ดค่ะ 4 ประตูนะคะ ติดตั้งหลังคา G3 Carry Boy ค่ะ ตัวนี้เป็นหลังคารุ่น G3 นะคะ ใส่กับ FORD RANGER ใหม่นะคะ หลังคา G3 จะมีไฟเบรกด้านนี้นะคะ ตรงสปอยเลอร์ให้ แล้วก็มีปัดน้ำฝนหลังให้นะคะ แล้วก็มีกุญแจรีโมทให้ค่ะ กุญแจรีโมทฝาท้ายนะคะ สะดวกในการใช้งานค่ะ คันนี้แต่งอะไรไปบ้าง มีหลังคา G3 มีครอบฝาท้ายด้านหลังนะคะ ฟอร์ดตัวใหญ่เลย แล้วก็ครอบไฟหน้าไฟท้าย สติ๊กเกอร์ ฟิล์มกรองแสงนะคะ ตอนนี้ติดตั้งหลังคาเรียบร้อยแล้ว สวยงามค่ะ ตัวนี้จะเป็นหีบเพลงนะคะ ใส่ให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ใส่ยางกันกระแทกประตูด้วยนะคะ เป็นเส้นนะคะ กันสาดฝน คิ้วล้อ แล้วก็ยางปูพื้น 5D นะคะ ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเปิดข้างในให้ลูกค้าดูนะคะ เปิดคลายล็อกโดยรีโมท แล้วก็บิดกุญแจได้เลย คันนี้ลูกค้าขอเพิ่มแอร์ด้านเพดานหลังด้วยนะคะ แอร์เพดานจะเป็นของยี่ห้อ Carry Boy นะคะ แอร์เพดานจะมีลำโพงให้ 2 คู่ และมีเครื่องฟอกอากาศให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็พิเศษตรงที่ว่าลูกค้าสั่งเคาน์เตอร์บาร์ค่ะ พร้อมชุดเบาะนะคะ เป็นสีแดงดำ เดี๋ยวเปิดฝานิดนึงนะคะ ชุดเบาะเคาน์เตอร์บาร์เป็นสีแดงดำ สวยงามค่ะ อันนี้สั่งตัดมาเฉพาะรุ่นเลยนะคะ ติดฟิล์มกรองแสงเรียบร้อย คันนี้ ชอบเดินทางค่ะ ดูจากสติกเกอร์ก็ ลูกค้าสั่งมาคนบ้าเที่ยว เห็นไหมคะ ก็สวยงามค่ะ ใส่คิ้วล้อ ใส่กระจังหน้า เปลี่ยนกระจังหน้า แล้วก็ใส่สกู๊ปฝากระโปรงหน้านะคะ อันนี้เตรียมส่งมอบแล้ว เดี๋ยวลูกค้าจะมารับรถ สนใจสินค้าประดับยนต์ติดต่อที่ร้านแหม่มสติ๊กเกอร์ได้ค่ะ 054-224418 054-218418 ร้านเปิดทุกวันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมีกรด้านในให้ด้วยนะคะ งานเรียบร้อย สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ